GMMTV คว้ารางวัลการทูตสาธารณะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกระทรวงการต่างประเทศและมูลนิธิไทย กระทรวงการต่างประเทศร่วมกับมูลนิธิไทยประกาศมอบรางวัลการทูตสาธารณะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่บริษัท GMMTV จำกัด ในฐานะองค์กรที่มีบทบาทโดดเด่นในการเผยแพร่ชื่อเสียง และภาพลักษณ์ของประเทศไทยในเวทีโลก GMMTV เป็นตัวอย่างชัดเจนของการที่ภาคเอกชน มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการทูตประชาชน ด้วยการนำเสนอเนื้อหาที่สะท้อนความเป็นไทย ในรูปแบบร่วมสมัยสู่สายตาชาวโลก โดย GMMTV ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยผลิตสื่อบันเทิงหลากหลายรูปแบบโดยเฉพาะซีรีส์วายที่ประสบความสำเร็จระดับนานาชาติ มีผู้ติดตามกว่า สี่ร้อยสี่สิบ ล้านคนทั่วโลก พร้อมการบรรยายหลายภาษา เช่นอังกฤษ โปรตุเกส เวียดนาม และอินโดนีเซีย หนึ่งในผลงานเด่นอย่าง Together the Series สร้างแรงบันดาลใจให้วรรณกรรมไทยได้รับการแปลและดัดแปลงเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นและเกาหลี พร้อมกระตุ้นความสนใจในภาษาไทย และวัฒนธรรมไทยอย่างกว้างขวาง GMMTV ยังส่งเสริมการท่องเที่ยวผ่านการผลิตรายการท่องเที่ยวกว่า สามร้อย ตอนต่อปีทั่วประเทศ และการผลักดัน บี แอล Tourism ที่กระตุ้นให้ชาวต่างชาติตามรอยสถานที่ถ่ายทำซีรีส์ นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมแฟนมีตคอนเสิร์ตและนิทรรศการใน สิบแปด ประเทศ สี่สิบแปด เมืองใหญ่ทั่วโลก พร้อมนำเสนอศิลปะวัฒนธรรมไทยควบคู่ คณะกรรมการมูลนิธิไทยระบุว่า GMMTV มีบทบาทต่อเนื่องกว่า สามสิบ ปี ในการสร้างภาพลักษณ์เชิงบวกให้ประเทศไทย ทางด้านวัฒนธรรมภาษาและการท่องเที่ยว โดยเฉพาะการขยายฐานแฟนคลับไทย ไปยังภูมิภาคที่ไม่คุ้นเคยกับไทยมาก่อนเช่น ละตินอเมริกา ถือเป็นพลังของการทูตสาธารณะ ที่สะท้อนความผูกพันระหว่างประชาชนได้อย่างแท้จริงค่ะ
ที่เราประกาศออกไปนะครับ เมื่อพฤษภาคมแล้วก็เปิดรับสมัครมาประมาณ สามเดือนด้วยกัน เงื่อนไขของเรากว้างมากครับ ขอสรุปก็คือว่าจะเป็น ปัจเจกบุคคลก็ได้ จะเป็น บริษัทห้างร้านองค์การต่างๆได้หมดนะครับรวมทั้งส่วนราชการอะไรก็ได้หรือจะเป็นชาวต่างประเทศก็ได้นะครับ ที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างมีนัยสำคัญ ฉะนั้น ก็คือความกว้างที่เราเราจะเปิดรับนะครับแล้วก็ปีนี้ จริงๆทุกปีที่ผ่านมาเนี่ย นอกจาก กลุ่มบุคคลและบุคคลแล้วจะเป็นความ โดดเด่นของท่านในการ สร้างชื่อเสียงยังไงก็ได้จะเป็นศิลปินนักกีฬา นะครับ จะเป็นผู้ที่ สร้างความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะครับหรือว่า จะเป็นพระก็ได้ซึ่งในปีที่แล้วเนี่ย เราก็ได้มอบให้กับพระอาจารย์ชยสาโร เป็นต้นนะครับแล้วจะมีศิลปินเช่นคุณสมเถาสุจริตกุล มีนายแพทย์ซึ่งเป็นผู้ได้รับรางวัลเป็นปีแรก นะครับรวมทั้งนักกีฬาเช่นโปรโมโปรเม ดังนั้นความหลากหลายต่างๆเนี่ย ไม่จำกัดครับขึ้นอยู่กับว่าผลลัพธ์ที่ท่านทำออกมาเนี่ยได้ทำให้พวกเราทุกคนคนไทยเนี่ยได้เป็นที่รู้จักรับรู้ ใน มิติเหล่านั้นมากขึ้นในโลกครับ
คือบริบทตอนนี้ในสถานการณ์ตอนนี้มันมีรางวัลอะไรที่มองเห็นคนที่รักชาติแล้วก็ทำอะไรเพื่อชาติอะไรแบบนี้
อันนั้นผมไม่ทราบอาจจะมีนะครับ <coughs> ขอไปอาจจะมีนะครับซึ่งอันนั้นท่านก็ดำเนินการของท่านไปแต่พูดถึงสิ่งเหล่านี้เนี่ย ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำเพื่อชาติทางตรงและทางอ้อม ก็ก็ก็นับอย่างนั้นก็ได้ครับ
เป็นการมอบรางวัลให้กับคนที่ทำและที่ตอนนี้
ชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมีนัยสำคัญ
แล้วกลับไปที่ซอฟต์พาวเวอร์ค่ะตอนนี้เรายังมีตรงตรงนี้เราสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้อีก
คือโจทย์ที่เราตั้งไว้เนี่ยพวกที่ ผลิต ผลงาน ในเชิงซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งกว้างมากนะครับก็อยู่ในข่ายที่จะได้รับรางวัล ของมูลนิธิไทยเช่นกัน ขอเรียนว่า ผู้ที่ส่งใบสมัครเข้ามานี่มีเป็นจำนวนมาก นะครับก็มีหลากหลายครับมีตั้งแต่ ผู้ที่จัดกิจกรรมด้านวัฒนธรรมในประเทศต่างๆผู้ที่ ทำงานด้านเอกชนด้านธุรกิจ นะครับนักพูดหรือ หรือรายการที่มีการจัดดอกไม้อย่างนี้เป็นต้นแต่ว่า เราก็อยากจะ ทำให้เห็นว่าบุคคลที่สมัครเข้ามาเนี่ยหลากหลายอย่างไรก็ตามก็จะมี จำนวนรางวัลที่จำกัดแต่บุคคลเหล่านั้นก็ไม่ได้ถูกจำกัดสิทธิ์ที่จะเสนอชื่อตัวเองมาในปี ถัดๆไปนะครับ ขอเรียนย้ำว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพร้อมที่จะให้ถึงสามรางวัล จะเป็นหนึ่งรางวัลก็ได้สองรางวัลหรือสามรางวัลก็ได้ แล้วแต่ความเหมาะสมซึ่ง GMMTV เนี่ยเป็นบริษัทที่ ได้รับการตัดสินแล้วว่าเป็น เป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ